สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Wimol Tapae อีกเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ผมบอสนะครับ ก็หลังจากที่เราไปดู Orient Star จากรุ่นดำน้ำไปแล้วนะครับ ซึ่งได้การตอบรับที่ดีมากๆนะ อันนี้ผมแบบเออรู้สึกดีที่แบบเออมีคนชอบกันหลายคน แล้วก็หลังไมค์มาถามอะไรกันเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็วันนี้ผมอยากจะพาไปดู Orient Star สีใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคราวนี้เราจะมาในรูปแบบของสายหนังกันบ้าง ซึ่งกล่องของ Orient Star สายหนังเนี่ยเขาค่อนข้างที่ทำออกมาได้ดีเลยนะ นี่ผมชอบเลย เพราะว่าบางรุ่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอย่างแบบ ที่แบบอาจจะเป็นแบรนด์อื่นๆ แบรนด์ดังๆเนี่ยคือกล่องของเขาเนี่ยจะลักษณะออกมาแบบในทรงเดียวกันเลยก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส แต่ว่าทรง Orient Star เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจแล้วก็คือเจาะกลุ่มตลาดแบบพรีเมียมแล้วก็ luxury แบบคือเรารู้อะว่า ถ้าเกิดเป็นสายหนังเนี่ยมันควรจะใส่มาเป็นกล่องแบบยาว อันนี้ก็คือเจ๋งมากๆ แล้วก็ชอบมากๆนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ สาม อย่างนี้นะครับ ถ้าใครซื้อ Orient Star นะ แล้วก็จะมีผ้าอีกผืนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผ้าสีดำแบบนี้ เราก็จะแถมให้ไปในกล่องนะครับ รายละเอียดต่างๆ ผมเคยพูดไปแล้วเนาะ เราไม่พูดแล้วนะ เราจะเป็นตัวนาฬิกากันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะ โอเค นี่คือกล่องของเขานะครับ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดี แล้วก็ค่อนข้างสวยมากๆ บอกเลยว่ามันเป็นรุ่นธรรมดานะครับ แต่ว่าอยู่ในใน Orient Star นะครับ มันก็เลยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดูดีมากๆนะครับผม นี่ นะครับผม สวยสุดๆอ่ะ บอกเลย เป็นสีใหม่นะครับ ทรงแบบนี้เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นละ เราจะเรียกทรงแบบนี้ว่า semi skeleton อ่าคำว่า skeleton ก็คือเป็นโครงกระดูกหรือว่าโชว์เครื่องในนั่นเอง แต่ว่าตัวนี้มันจะโชว์ไม่หมดนะครับ มันจะโชว์แค่บางส่วน เราก็จะเรียกว่าเป็น semi คือก้ำกึ่งกึ่งกึ่งนะครับ ก็ ถือว่าสวยสวยมาก อันนี้ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆตัวนี้นะ ใครที่ชอบสายหนังนะ และอยากได้นาฬิกาพรีเมียมพรีเมียมหน่อย แล้วก็แบรนด์แบบดีๆ ประกอบไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตัวสายตัวนาฬิกาเนี่ยทำญี่ปุ่นหมดนะ เปรียบได้ถ้าเกิดพูดถึงในแบรนด์ Seiko ก็พวกใน YouTube พีเซต่างๆนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคู่แข่งกันนะครับ ตัวนี้ป้ายราคาของเขาจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้จะใช้ชื่อว่า อาร์ อี เอ ที ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด แอล นะครับ นี่นะครับ เอ ที หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด แอล นะ ตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอ ปิดตัวนี้นิดหนึ่งนะ แต่ว่าขอไว้อย่างนี้แล้วกัน สวยดีนะ Orient Star อัตโนมัตินะครับ คือหน้าปัดแบบถูกใจมากเลย มันชัดเจนไปหมดเลย แล้วมันดูดีมากๆนะครับตัวนี้ โอเคครับ เราไปดูรายละเอียดกันของเจ้าเรือนนี้กันนะครับ ตัวนี้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหรือว่าขนาดตัวเรือนของเรือนนี้นะครับ อยู่ที่ สี่สิบสาม มิลนะครับ ซึ่งก็ขนาดแบบกำลังดี ไม่ไม่ใหญ่เวอร์ ขนาดเท่า สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้การสำรองพลังงานของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้นเองนะ ตัวนี้เป็นกระจก sapphire เรียบร้อยแล้วนะครับ มาในรูปแบบของในซีรีส์สปอร์ตแต่อยู่ใน อ่า Collection Semi Skeleton นะครับ ซึ่งตัวนี้จัดว่าแบบใครที่อยากเห็นตัวจักรกอกหรือว่าตัวการทำงานของเครื่องเนี่ยก็จะถูกใจมากๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ตัวนี้แน่นอนครับต้องเป็นฝาหลังแบบเปลือยแล้วก็เป็นฝาเกลียวแน่นอนนะครับ ก็รายละเอียดต่างๆของฝาหลังเนี่ยก็จะลงครบเหมือนกับตัวก่อนๆหมดทุกอย่างนะครับ เนื่องจากตัวนี้ไม่ใช่ตัวดำน้ำแน่นอนครับ ฝาหลังเนี่ยเขาสามารถเล่นลูกเล่นได้เยอะแยะมากมายเลย อาจจะเป็นฝาหลังทึบก็ทำได้ ถ้าเป็นฝาหลังเปลือยก็ทำได้นะครับ แน่นอนครับมากับสายหนังด้วย แน่นอนก็ไม่ควรใส่เล่นกีฬาหรือว่าใส่ลงน้ำนะครับ เหมาะกับใส่ไปการไปงานหรือว่า ใส่ทำงานทั่วไปอันนี้นะครับ ดูดีมากๆนะครับ เราไปดูตรงฝาหลังกันชัดๆนะครับ ก็นี่ครับเราจะได้เห็นลูกตุ้มของเจ้า Orient Star แล้วนะครับ ซึ่งแบบมีแบบสลักตัวหนังสือสีทองมาด้วยนะครับ สวยมากๆนะครับ งานพวกนี้เป็นงาน in-house จากญี่ปุ่นหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องประกอบการทำนาฬิกานะครับ ก็ สบายใจได้นะครับว่าตัวเนี้ยเครื่องจากญี่ปุ่นจริง แต่การประกอบอาจจะอาจจะอยู่นอกญี่ปุ่น อันนี้ก็จะเป็นพวก Orient ธรรมดา แต่ถ้าเกิดขึ้นชื่อว่าเป็น Orient Star เมื่อไหร่เนี่ย งานเขาจะเป็นงาน in-house ทั้งหมด หมายถึงว่า made in Japan ทั้งหมดนะครับ เปรียบเสมือนถ้าเป็นเซโก้ก็เป็นพวกอาพิศาสนะครับผม อ่า ก็ Sapphire นะครับ Epson นะครับ บริษัทใหญ่บริษัทแม่นะครับ แล้วก็ ตัวรายละเอียดต่างๆ สี่ตัวขีดสี่ตัวนะครับ เครื่องตัวนี้ก็กลายเป็น เอฟ หก นะครับ ถ้าเทียบกับประสิทธิภาพการทำงานนะครับ ก็เปรียบได้ประมาณเครื่อง หก อาร์ นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เครื่อง หก อาร์ ก็ ทำตามยุคตามสมัย แล้วก็ความนิยมก็ไปอยู่ใน หก อาร์ สามสิบห้า นะครับ ไปทำแบบ เจ็ดสิบ ชั่วโมงนะครับ ไปเปลี่ยน กลไกหรือว่าไปออกแบบใหม่เพื่อให้มันสำรองพลังงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็ยังคงความเป็น Orient Star ไว้อย่างคงเดิมนะครับ แต่รูปแบบหรือรุ่นต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาใหม่นะครับ ในตัวเรือนใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีใหม่เลยนะครับ ซึ่งสวยมาก ผมบอกเลยใครที่ชอบสีน้ำเงินสีกรมเนี่ย รับรองว่าถูกใจมากๆนะ สวยจริงๆตัวนี้นะ อ่าเราไปดูกลไกของเขากันนะ ตัวนี้เป็นเม็ดเกลียวนะครับ แต่ว่าเม็ดเกลียวของเขาเนี่ยจะไม่ลงลึกนะ พอเราหมุนได้ประมาณครึ่งรอบนิดๆ มันก็จะเริ่มปลดเม็ดได้นะครับ อย่างที่ผมหมุนนิดเดียวมันก็หลุดออกมาละนะครับ พอเราดึงหนึ่งล็อกนะครับ ก็ ไปเข็มเลยนะ ไปเข็มเลยนะ ดึงอีกหนึ่งล็อกไม่ได้แล้วนะครับ คือเราจะสังเกตได้เลยนะ ถ้าเกิดนาฬิการุ่นไหนที่ไม่มีวันที่เนี่ย ส่วนใหญ่เม็ดมะยมจะเป็นแบบหนึ่งล็อก หรือว่ามีแค่ล็อกศูนย์แล้วก็ล็อกหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดเครื่องรุ่นไหนหรือว่า caliber ไหนที่มีวันวันที่เนี่ย ก็จะดึงได้ล็อกหนึ่งล็อกศูนย์ล็อกหนึ่งแล้วก็ล็อกสองถูกไหมครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแค่ล็อกหนึ่งอย่างเดียวนะ เวลาเรากดลงไปเนี่ย ก็เราก็สามารถหมุนเม็ดได้เลย พอเราเริ่มหมุนเม็ดปุ๊บเนี่ย ไอตัวจักรกอกหรือว่าไอตัว จากสายใยเนี่ยมันก็จะเริ่มตีกันละนะครับ มันก็จะโชว์กลไกการทำงานของเครื่องว่าเออตอนนี้มันเริ่มเดิน อันเนี้ยเราแค่ขยับมันนิดๆหน่อยๆเองนะครับ ตัวเข็มวินาทีมันก็จะเริ่มไปแล้วนะครับ ซึ่งเครื่องของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ smooth มากๆ ใครที่อยากหานาฬิกาพรีเมียมพรีเมียมเครื่องดีๆนะ แล้วก็ออกแนวแบบ luxury หน่อยๆ ในราคาที่แบบเออกลางๆนะครับ ไม่ถึงกับแพงเวอร์ ก็เรือนนี้ก็น่าจะตอบโจทย์แล้วก็น่าจะถูกใจนะครับ แน่นอนครับตัวนี้จะเป็นการบอกพลังงานด้วยนะครับ อย่างที่ตัวที่ผมเคยรีวิวไปเป็นตัวสปอร์ตแล้วก็มี power reserve นะครับ ที่เราสามารถดูขีดได้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเราจะดูการทำงานเนี่ย ก็อย่างที่เล่าไปเยอะๆแล้วนะ ก็สามารถหมุนเม็ดได้เลยนะครับ กดลงไปนะครับ ให้สุดนะ ถ้าเกิดเราดึงอยู่มันจะเป็นการการตั้งเวลาถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากขึ้นลานด้วยมือแล้วก็กดลงไปนะครับ ก่อนเราจะกดค้างแล้วก็ หมุนเม็ดไปข้างหน้าเพื่อปิดเม็ดนะ เราก็หมุนก่อนแบบไม่ต้องกดนะ พอหมุนเนี่ยเราจะสังเกตเจ้าเข็มเล็กๆเนี่ยมันจะเริ่มขยับไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ มันจะเริ่มมาละ อันนี้คือการโชว์กลไกว่าตอนนี้ที่เราหมุนเนี่ยมันก็ การสำรองพลังงานมันก็จะเริ่มเข้าไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ผมแนะนำว่าเรา หมุนแค่ให้เข็มวินาทีมันเดิน เราไม่ต้องหมุนให้มันเต็มห้าสิบนะ เราแค่พอให้เข็มวินาทีมันเดินนะ เราก็ใส่ได้เลยนะครับ พวกการสำรองพลังงานเนี่ยมันจะเริ่มการเก็บตอนที่เราใส่ อันนั้นคือดีที่สุดนะครับ เพื่อลดการกลไกการสึกนะครับของระบบต่างๆของพวกพวกที่เราพวกที่เราหมุนไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการ save เครื่องไปด้วย นะครับ อันนี้คือการถนอมแบบสุดๆเลยนะ การใส่เนี่ย ไม่จำเป็นต้องไปซื้อเครื่องหมุนอะไรต่างๆนานาให้มันสิ้นเปลืองนะครับ การใส่ก็คือการ ถนอมของนาฬิกาอัตโนมัติได้ดีที่สุด แล้วก็ประหยัดที่สุดแล้วนะครับ ใครมีหลายเรือนจะเข้าใจ ผมบอกได้เลย ใครมีเกิน สิบห้า เรือนเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าไม่มีใครซื้อเครื่องหมุนครบทุกเรือนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันโคตรเปลือง แล้วก็เครื่องหมุน เครื่องหมุนอัตโนมัติที่ราคาไม่แพงเนี่ย หลักพันเนี่ย เวลาเราซื้อมาเนี่ย แม่งก็ไม่ทนนะครับ ต้องซื้อแบบแพงๆ มันถึงจะทนนะครับ แต่ถ้าเกิดเราชอบนาฬิกา มันจะ มันจะ มันจะมีไหมที่แบบ เฮ้ย เราจะหยุดซื้อนาฬิกา มัน มันเป็นไปไม่ เป็นไปได้ยากมากแล้วครับ เพราะว่า ผมเข้าใจคนที่แบบชอบนาฬิกาจริงๆเนี่ย เขามีเกิน เกินนั้นเยอะนะครับ ก็แค่เพียง เพียงแค่มีกล่องสวยๆ ผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับ อ่า พอเราหมุนเสร็จนะครับ เราก็กดลงไปนะ แล้วก็เก็บเม็ด หมุนไปข้างหน้าพร้อมกับกดไปด้วย มันก็จะเป็นการเก็บเม็ดนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ นิดเดียวมันก็แน่นละ นะครับ สวยมากๆ สวยมากๆ คือแบบขนาดสายเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะ สายนี่คือแบบ จับดูแบบรู้เลยว่าแบบมัน มันค่อนข้างที่แน่นหนาแล้วก็แข็งแรงมากๆ คือ สวยอะ่ะ แล้วก็งานของเขาค่อนข้างดีมาก แข็งแรงนะ คือจับดูแบบ มันแน่นปึกเลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับ พวก luxury พวกนี้นะครับ บานพับหรือว่าตัว ห่วงต่างๆเนี่ยต้องเป็นแบบแบบปีกผีเสื้อแน่นอนนะครับ เพื่อเน้นความหรูหรานะครับผม ก็เราเห็นบ่อยแล้วนะครับ ไม่เปิดละนะ สวย บอกว่าเลยว่าสวย สวยมากๆ นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับ แต่ผมรู้สึกนะว่าเจ้าตัว อ่า semi skeleton รุ่นเนี่ย การหมุนเม็ด เอ้ย หรือหรือการหมุนขอบเนี่ย คือแบบ ได้ยินเสียงไหมครับ เนียนมากๆ แล้วก็แน่นหนึบเลย ดีมากๆ มีทั้งขอบนอกขอบในนะครับ ตัวนี้นะ ทำออกมาได้ดูแบบโคตรแน่นหนา ดูนะ เป๊ะ ชัดเจน สวยงาม นี่นะครับ ผมเห็นขนขาวๆอยู่ตรงนี้อันนึงนะ นี่เอามือปัดออกนะครับ ใสมากๆนะครับ กระจกใสมากๆ จัดว่างานดีสุดๆเลย นะครับ ตัวนี้แน่นอนเป็นขอบเหล็กนะ ก็ไม่มีวันที่จะแบบจะลอกได้แบบเหมือนขอบฟิล์มรุ่นเก่าๆนะ ถ้าเป็นขอบฟิล์มหรือว่ารุ่นก่อนๆเนี่ยที่เขาใช้ขอบฟิล์มกันเนี่ย มันก็จะหลุดออกมาเป็นแผ่นเลย ถ้าเกิดใช้นานๆไปแล้วก็สีมันจะซีดได้ แต่เดี๋ยวนี้สมัยใหม่เนี่ย ถ้ามันไม่เป็นเซรามิกเลยเนี่ย เขาก็จะทำออกมาเป็นขอบแบบเนี้ย ขอบเหล็กนะ ก็ให้งานดูเป็นงานแบบเนี้ยบขึ้นนะครับ ถึงมันจะไม่เงางามเหมือนพวกขอบเซรามิกนะครับ แต่ว่าแบบนี้ผมว่ามันก็สวยดีนะ โอเคครับ เราไปดูพรายน้ำหรือว่า Lumibrite ในตอนกลางคืนกันนะครับ กับเจ้าเรือนนี้นะ อ่า เราไปดูกันนะครับ กับ Lumibrite ของเจ้าเรือนนี้หรือว่าในตอนกลางคืนกันนะครับ ป้าโทษ นี่ โหแบบชัดมากๆนะครับ คือ คือใครที่แบบอยากได้อะไรที่มันชัดๆเนี่ย ผมว่าไม่มีอะไรชัดไปกว่านี้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเข็มตัวขีดตัวเลขต่างๆเนี่ยแสดงออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็มีทุกจุดเลยนะครับ ถ้าผมไม่ได้ดูตั้งแต่แรกหรือว่าไม่ได้รู้จักรุ่นนี้หรือว่าไม่ได้หาข้อมูลมานะ ผมว่าเรือนนี้น่าจะเป็นหนึ่งนาฬิกา diver ได้เลยนะ เพราะว่า Lumibrite หรือว่าต่างๆของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะ แล้วก็บวกกับการตัดแสงสะท้อนนี่คือไม่มีเลยนะ ดีดีสุดๆนะครับ ซึ่งใครชอบดูตอนกลางคืนแบบสวยๆเนี่ย เรือนนี้คือแบบ สุดๆเลยนะ ตอบโจทย์มากๆ ดูด้านหลัง ด้านหน้า สวยมากนะครับ สวยมากๆนะครับตัวนี้ เนื่องจากไอ้ตำแหน่งใกล้เลขเก้าเนี่ย ซึ่งมันติดกับตัวที่เปิด เปิดโชว์เครื่องนะ มันเลยทำให้ลงเลขเก้าไม่ได้ มันก็เลยโชว์เป็นขีดเล็กๆอย่างนี้แทนนะ ซึ่งถ้าผมบอกว่าถ้าเกิดมันเปิดเครื่องกลางเนี่ย สมมุตินะ มันเปิดเครื่องกลางปุ๊บเนี่ย ผมว่าตัวนี้ต้องมีเลขเก้าแน่ๆนะครับ สวยมากสวยมากสวยจริงๆแล้วก็ชัดมากๆด้วยนะครับ ใครที่แบบมองหานาฬิกาทรงหรูนะสายหนังและอยากได้พรายน้ำชัดๆเนี่ย ซึ่งน้อยมากนะที่จะมีในตลาดนะครับตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าจบไปแล้วนะครับ Lumibrite หรือว่าพรายน้ำหรือว่าในตอนกลางคืนหรือว่าเข้าในที่มืดของเรานะครับ Orient Star เรือนนี้คือแบบตอบโจทย์แบบ เกือบทุกอย่างนะครับผม สวยจริงๆนะ โอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็อย่างสรุปสุดท้ายเนาะใครที่แบบกำลังมองหานาฬิกาลุกหรูนะแล้วก็แบบเกรดพรีเมียมนะครับแบบพรีเมียมจริงๆนะแล้วก็เครื่องแบบญี่ปุ่นแบบแท้ๆนะครับการประกอบญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยผมว่าเรือนนี้เป็นเรือนหนึ่งที่โดดดูโดดเด่นมากๆนะครับถ้าใครที่ไม่ชอบสีน้ำเงินเนี่ยก็จะมีอยู่หลายสีอยู่นะไม่ว่าจะเป็นสีน้ำตาลสีดำเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูในเว็บของ United กรุงทองของเขาได้นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทย บริษัทนี้ก็ สหกรุงทองเทรดดิ้งนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Orient แล้วก็ Orient Star ในบ้านเรานะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครมีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่ม คิว อาร์ Code มาตรงนี้ได้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าใครอยากติชมคอมเมนต์อะไรต่างๆหรือว่าอยากดูนาฬิกาอื่นๆที่ผมใส่หรือว่าที่ผมแนะนำเนี่ยก็สามารถเพิ่ม Instagram กันได้นะครับรายละเอียดตามลิงก์ด้านล่างนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ